ให้กำลังใจเธอหน่อยดีกว่า เพราะว่าคุณถือว่าเป็นไอดอลคนสำคัญเลยของเมย่า
อันนี้จากใจพี่เลยนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมด้วย เวลาใครพูดว่าน้องสวยหรือน้องไม่สวยน้องเหมาะหรือน้องไม่เหมาะเนี่ย ไอ้คำว่าความสวยหรือความงามมันมันเป็นรสนิยม มันเหมือนงานศิลปะ ผู้หญิงสวยงานศิลปะสวยๆคนมองไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณดูการประกวด ผิวเนี้ย หุ่นเนี้ย หน้าเนี้ย แล้วสมองเนี้ย คู่ควรที่สุดกับรางวัลที่เขาได้ แล้วถ้าน้องจะไป Miss World มันไม่ไกล พี่เชื่อว่าน้องจะต้องปักหมุด ให้โลกรู้จักคนไทยแน่นอน สู้เขานะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วได้มงกุฎใหม่เอามงกุฎนี้มาให้พี่ใส่เล่น
ได้ค่ะ
เออเมญ่าบอกว่าบอกว่าคุณทำให้เมญ่าเนี่ย รู้ว่ามีที่ยืนในสังคม
อุ้ยตาย
สำหรับคนผิวสี
ใช่ค่ะ
พี่วู้ดดี้เธอไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าการเป็นคนผิวเข้ม กว่าคนอื่นในเมืองไทยอ่ะมันไม่ง่ายจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นพูดแบบโจ๊กๆกับตัวเองตลอดเวลาสิบปีในวงการบันเทิงผมแต่จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยตอน
มันไม่ง่าย อืม ใช่
เราเจ็บค่ะ
เด็กๆเนี่ยมันมันหนักขนาดไหนโอปอ
ของปอนะ ตอนเด็กเจ็บแต่พอเข้ามหาลัยปุ๊บโฟลละ พอเราเริ่มเรียนรู้ว่าแต่ตอนเด็กมันหนักจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ดำตับเป็ดหนูเคยโดนมะ
โดนค่ะ
พี่เจอทั้งดำด้ามปืนที่พี่ยังไม่รู้ว่านี้อะไรคือดำด้ามปืนด่าใช่ไหม
เออ
โดนด่าทุกดำทุกเฉดแล้วตอนเด็กมันแย่มากต่อให้เราเก่งเราดีแค่ไหนพอเราดำเราโดนล้อมันเป็นค่านิยมไปแล้ว แต่พอเราโตขึ้นมา พี่ไม่รู้สึกว่ามันแย่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราใส่สีสดแล้วมันตัดผิวตั้งแต่มหาลัยเราเริ่มรู้สึกว่า นี่เรียกว่าแซ่บหรือเปล่าเออหลังจากนั้นพอเราใช้ชีวิตเราออกไป
ตัดสีสมมติว่าตัดแดงได้
อย่างเงี้ยตัดแดงตัดเขียว
ทั้งๆที่เขาบอกว่าดำกับแดงไม่น่าจะเข้ากัน
จะเป็นการฆ่าพริกค่ะ
แต่จะมีกาที่
เออ
แต่เห็นไหมว่าเราก็สวย
สวยขนาดนี้มา ชอบที่เมย่า represent ทุกอย่างแล้วเอาอยู่ พอโตขึ้นมาเราเนื้อประสบการณ์
เออ
ใช่ค่ะ
กับกับโลกกว้างจะทำให้เรารู้ว่าบิยอนเซ่ดำยิ่งกว่า
อืม
หรือว่าริฮาน่าดำยิ่งกว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงจุดไหนของโลกล่ะดังนั้นสีผิวทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นตัวถ่วงเลย
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเมย่าบอกว่าหลังจากที่ประกวดมีเด็กๆผิวสีแทนวิ่งเข้ามาหาคุณเยอะมากแล้วพูดว่ายังไงนะเล่าให้พี่โอปอฟังสิ
ใช่ ขอบคุณมากนะคะพี่ที่พี่มาเปลี่ยนความคิดหนูตอนนี้หนูไม่อยากขาวแล้วหนู
อ๋ อ
หนูเห็นพี่เป็นไอดอลอืม
และอะไรอีกนะเรื่อง whitening
เขาบอกว่าบอกลา whitening และคอลลาเจนค่ะ
บอกแล้ว
ขอบอกลา
กลูต้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่ต้องการอีกแล้ว
เออผมอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยบอกกับน้องๆที่อยู่ที่บ้านหน่อยดีกว่าผมเชื่อว่าคงมีเด็กผู้หญิงอีกหลายคนสิบกว่าขวบตอนนี้นั่งนอยอยู่ที่บ้านฉันผิวสีแทนแล้วมันผิดตรงไหนคนล้อเลียนทุกวันมีอะไรจะบอกกับพวกเธอครับ
อืม
จริงๆเมย่าอยากให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นเมย่าเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผลอย่างที่เมย่าบอก ลองดูได้จากเมย่าถ้าวันนี้เมย่าไม่ก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นหรือภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองจริงๆมีมีดีอยู่แล้วแต่ด้วยความที่กลัวด้วยความที่คิดว่ามันยังไม่ใช่หรือ มันเป็นปมด้อย
อืม
ถ้าเมย่ายังคิดอยู่แบบนั้น เมย่าคิดว่าตอนนี้เมย่าคงไม่ได้สวมมงกุฎมิสไทยแลนด์เวิลด์และเป็นไอดอลให้น้องๆอยู่นะตอนนี้ เมย่าอยากให้น้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ว่าหนูจะอ้วน หนูจะ
พี่เหรอ
ขาวหนูจะผอมไม่ใช่ค่ะ
น้องหมายถึงพี่เหรอ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าร้อนตัว
ลำตัวถูกอ่ะ
ใช่ค่ะอยากให้ให้ให้ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีแล้ว มองหาสิ่งที่เด่นที่สุดของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสามารถน้อง เพราะน้องอาจจะไม่ได้สวย แต่จริงๆ น้องอาจจะเป็นอนาคตน้องอาจจะเป็นสถาปนิกที่เก่งที่สุดในโลก
ครับ
อืม
ถูกต้องไหมคะ อยากให้มองมองที่ความสามารถ มองที่สิ่งที่เราเป็นและทำมันค่ะ
ครับ ตาคุณโอปอบ้างมีอะไรจะบอกกับสาวๆผิวสีแทน
ค่ะ บอก <clears throat> เรายอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเกิดมาในผิวสีนี้ถ้าเราไม่มีความสุขหนูจะใช้นวัตกรรมอะไรให้ตัวเองขาวหนูใช้ไปเลยลูกแล้วแต่แต่ท่านถ้าหนูรู้สึกว่าขาวเราจะมีความสุขนะแต่จากประสบการณ์พี่คนบอกว่าหนูขาวนั่นแหละมันเป็นเรื่องของคนอื่น
ครับ
แต่จริงๆแล้วตัวเราถ้าเรายอมรับตัวเองได้ว่าเราดำ ดำไม่ใช่ขีดจำกัดเลยดำเป็นอีกหนึ่งมิติความงาม
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งหนูเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดดำก็ดำให้ดีที่สุดเนียนให้ถึงที่สุดแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปคนเราไม่จำเป็นต้องขาวคนขาวไม่ได้แปลว่าสวยมันตลกมากเรื่องน้องเมย่าเพราะว่าปอไปอ่านในคอมเมนต์ว่าเขาสวยดีนะเสียดายผิวไม่ดี
โอ้
ถ้าดำแปลว่าผิวไม่ดีกล้องรบกวนนะคะปัจจุบันเป็น เอช ดี และไล่ผิวน้องเมย่า ไม่มีด่างสักจุดแต่อย่ามาไล่ผิวฉัน ไล่ผิวน้องเมย่านี่คือผิวเนียนผิวสุขภาพดีและอย่าคิดว่าดำไม่สวยค่ะดำสวยอยาก ถ้าหนูจะกลูต้าให้ขาวหนูจะทำอะไรให้ขาว มันก็ยังลบปมในใจหนูไม่ได้ทุกคนเป็นปมในใจพี่วูดดี้ข้ามปมนั้นเถอะยอมรับตัวเองให้ได้แล้วใช้ชีวิตให้สนุกที่สุด
ใช่ค่ะ
ในเวลาเดียวกันผมอยากจะบอกกับคนที่ อาจจะคิดว่าการล้อเลียนหรือการพูดโจ๊กๆไปว่าเออไอ้ดำตับเป็ดหรือ
อืม
น้องดำเนี่ยอาจจะแค่มองว่าเป็นเรื่องขำๆ
ใช่ค่ะ
แต่ผมจะบอกว่าคุณกำลังสร้างปมในใจเด็กหลายต่อหลายคนนะครับโดยที่คุณเองอาจจะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ตัวนะโชคดีที่เขาทั้งสองคนสามารถคิดได้ก้าวผ่านจุดนั้นมาได้แต่ผมเชื่อว่าคงมีเด็กหลายคนซึ่ง อาจจะคิดไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าต้องเกลียดตัวเองว่าทำไมฉันเกิดมาเป็นผิวสีแทนแบบนี้นะครับก็ฝากไว้หน่อยดีกว่าเชื่อว่าคุณคงไม่มีเจตนาแหละที่จะว่าเขาหรือว่าจะไปเขาเรียกว่าพูดล้อเลียน
อืม ตอนเด็กๆปอโดนล้อว่าดำทุกวันพี่วูดดี้ปอโดนยืนอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นเด็ก
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันค่ะ
วิ่งรอบตัวปออีดำตับเป็ดดำตับเป็ดมันมีช่วงที่ปอร้องไห้ทุกวันจนขังตัวเองในตู้อะ ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็เอาเอาสกอตสกอตไบรท์สีเขียวอะขัดตัวปสอง
ฮะ
เพื่อให้ขาวเพื่อให้ขาวแอบในตู้เพื่อหวังว่าเมื่อผลักประตูตู้มาฉันจะขาว แต่
สกอตไบรท์เนี่ยนะ
สกอตไบรท์เวทนานะเวตอนนั้นมีเรื่องข้าวนอกนาพอดีนันทนาบุญหลงทำลายชีวิตปอมาก หลังจากปอขังขังตัวเองในตู้แล้วกะว่าผลักตู้ออกมาฉันจะขาวแต่ผลักออกมากี่ครั้งเราก็ยังดำถูกไหมลูกดังนั้นเลยนึกขึ้นได้ว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะหนีตัวเองอะ
อืม ครับ
ยอมรับสาและใช้ชีวิตให้ดีที่สุดน้องว่าจบ
ครับ
อย่าพยายามเป็นคนอื่น
ครับ
ในเมื่อตัวเองเป็นไม่ได้
อืม
เป็นตัวเองดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
To all your friends, you're delirious, so consumed In all you do, yeah. Trying hard to fill the emptiness. The pace is gone. Let the puzzle undone in that way you see. You are beautiful no matter what they say. Words can bring you down.
กดดันไหมครับที่คนคาดหวังว่าคุณน่าจะเป็น Miss World คนแรกของเมืองไทย
ไม่กดดันค่ะ รู้สึกว่าสิ่งที่เขาคาดหวังอะเป็นแรงกำลังใจดีกว่าให้ให้เมย่าได้ฝึกมากขึ้น พัฒนาตัวเองให้พร้อมมากขึ้นในศักยภาพในทุกๆด้านนะคะ รวมถึงเปลี่ยนความกดดันนั้นมาเป็นกำลังใจให้ตัวเองดีกว่าค่ะ
คุยกับทีมงานเล่นๆคุณผู้ชมว่าในเมื่อเรานั่งสัมภาษณ์เมย่าแล้วและในเมื่อเขาจะไปประกวดบนเวที Miss World ที่ลอนดอนอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เราก็จำลองสถานการณ์เลยละกันจะดูซิครับว่าไหวพริบของเธอนั้นเป็นยังไงสมมุติว่าเราอยู่บนเวทีเนี่ย Miss World ละกันในครั้งนี้นะครับผมอยากจะรู้ว่าเมย่าไหนๆก็บอกว่าทุนพร้อมพรุ่งนี้ก็พร้อมแล้ว ดังนั้นวันนี้ผมมีสองคำถาม
ค่ะ
สองซองเหมือนเวทีประกวดเลยนะครับติ้งต่างว่าวันนี้เราอยู่ที่ลอนดอนกันนะครับติ้งต่างว่าผมคือพิธีกรงานประกวด Miss World ในครั้งนี้นะครับและติ้งต่างว่าคุณจะต้องเลือกหนึ่งในสองซองเพราะเราจะมีทั้งหมดสองคำถามผมจะถามเป็นภาษาอังกฤษและผมจะดูซิครับว่าคุณพร้อมขนาดไหนเพราะว่าคุณจะต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ซองนี้
ซองนี้ก็ได้ค่ะ
ซองนี้นะครับเป็นคนตัดสินใจเร็วมากคำถามถามว่า What makes you suitable to be the next Miss World?
Um, I think that my look is universal, and also if I could inspire people in my country, I think in the next future, if I could be Miss World, I think I could inspire people around the world to be proud of themselves and also they have more confidence to show themselves what they are and proud to be who they are. And I wish that I could make people feel like they are not alone in the world. They have many things more interesting than other that they think that they don't have. Then maybe one day they will shine like me. This time, this moment, that I feel so proud of myself that one that day I walk out from the dark room, and today I'm standing out and make people proud of me, and they think I'm their idol.
Thank you Maeya from Thailand นะครับอ่ะแปลหน่อยดีกว่าเพราะตอบดีเหลือเกินเมย่า ให้เมย่าเป็นคนแปลดีกว่าคำถามที่ที่ถามมาก็คืออะไรที่ทำให้คุณนะครับมั่นใจว่าคุณนั้นเหมาะสมที่จะเป็น Miss World คนต่อไป
ถ้าเมญ่าสามารถ เป็นแรงผลักดันหรือเป็นแรงกำลังใจให้คนไทยหลายๆคนนะตอนนี้ภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นและสิ่งที่เขามี เมญ่าคิดว่าถ้าวันหนึ่งเมญ่าได้เป็น Miss World เมญ่าอาจจะได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก และทำให้เขาภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นและสิ่งที่เขามีให้ภูมิใจและก็กล้าออกมาจากจุดที่เขาคิดว่าเขามีค่าไม่พอหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้ให้ภูมิใจว่าตัวเองทำได้และมั่นใจมากขึ้น
เธอตอบไวคมและเร็วแต่คำตอบแบบนี้ มันจะโดนใจกรรมการหรือเปล่า สิ้นปีนี้เราได้รู้กันครับสมมุติว่าไม่ได้แต่พี่เชียร์ว่าคุณจะต้องได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาเราเตรียมใจเผื่อใจไว้หรือยังเมญ่า
ถ้าเกิดแพ้เมญ่าก็คงไม่เสียใจค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งได้มายืนณจุดนั้นเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเมญ่าที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยและเมญ่าคิดว่าเท่าถึงวันนั้นเมญ่าคงทำได้ดีที่สุดแล้ว
ครับ
ที่สำคัญเลยคงไม่ใช่ชัยชนะค่ะแต่เป็นความภาคภูมิใจที่ชาวไทยทั้งประเทศ กำลังมองเมญ่าอยู่และทำหน้าที่ตรงนั้น และก็ทำให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศไทยค่ะ
You are beautiful in every single way. Yes, words can bring you down. Oh, no, no. So don't you bring you down today.
ผมเชื่อว่าคงมีน้องๆหลายคนที่ดูอยู่ และผมคิดว่า ผมอยากจะให้ ทุกคน ฟังเรื่องนี้ แล้วก็เปลี่ยนความคิดสมัย บางทีเราโตมากับค่านิยมและความคิดเดิมๆจนเราคิดว่านี่คือสิ่งที่ใช่ แต่แท้จริงแล้ว ผมเชื่อว่าลึกๆในใจโอปอเมย่าเองเขาเขาทั้งคู่น่าจะเป็นกระบอกเสียงได้ดี น่าจะเป็นตัวแทนของน้องๆ ผู้หญิงที่ใจงดงามอีกหลายคนนะฮะว่าแท้จริงแล้วคุณควรจะต้องใช้ชีวิตยังไง แล้วผมเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ย ไม่ว่าจะผิวสีอะไรก็ตาม หรือไม่ว่ารูปลักษณ์ของเขาจะเป็นยังไงก็ตามเรา และคุณเราไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปตำหนิไปว่าใครใดๆทั้งสิ้นคนเดียวที่เราจะสามารถตำหนิได้ เพื่อที่คนคนนั้นจะได้ก้าวหน้าต่อไปก็คือตัวเราเองไม่ใช่คนอื่น ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย